ช่วงนี้พาไปแลสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอนาวีนะหลังจากที่มีฝนตกหนักค่ะ ตอนนี้ก็ทำให้มีน้ำท่วมหนักเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งอำเภอนาทวีจังหวัด
ใช่
songkhla ค่ะฝนตกต่อเนื่องเลยทำน้ำท่วมสิบตำบลในอำเภอเนี่ยไม่ซังนะตั้งศูนย์ประสานความช่วยเหลือลุยช่วยน้ำท่วมทันท่วงทีค่ะ และกว่านี้ค่ะในพื้นที่อำเภอนาวีจังหวัด songkhla ค่ะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นผลให้เกิดน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนของประชาชนทั้งสิบตำบลนะแล้วก็ถนนบางจุดค่ะมีน้ำรอระบายท่วมพื้นผิวจราจรกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนอย่างที่เราเห็นบรรยากาศเลยนายวรินทร์ทองขาวในอำเภอนาวีก็ได้บอกค่ะว่าสถานการณ์น้ำในอำเภอนาวีตอนนี้เนี่ยมีปริมาณฝนตกลงมาต่อเนื่องทำให้มีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนทั้งสิบตำบลแต่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสูงสุดก็คือตำบลนาหมอซีตำบลประดูค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลช้างซึ่งมีระดับน้ำสูงท่วมท่วมเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรนะเนื่องจากว่าเป็นบริเวณรองรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนค่ะก่อนจะลงคลองนาวีขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วทางนี้ในในเบื้องต้นอำเภอนาวีก็ได้รวมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเปิดศูนย์ประสานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งแต่ช่วงสามทุ่มของและคืนว่านะทางอีกทางยังเตรียมความพร้อมทางกำลังคนเครื่องมือเครื่องจักรรถทหารเรือทองแบนค่ะตามแผนการทำงานที่ได้ซักซ้อมกันในช่วงก่อนเกิดภัยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีค่ะลองฟังเสียงในอำเภอแหล่ค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่ภาพรวมทั้งหมดทั้งสิบตำบลตอนนี้เนี่ยก็คือมีน้ำท่วมนะครับน้ำขึ้นสูงทั้งสิบตำบลนะครับส่วนปริมาณน้ำในคลองนาทวีซึ่งเป็นคลองสายหลักที่จะรับน้ำลงระบายไปสู่ทะเลเนี่ยตอนนี้ยังรับน้ำได้เยอะนะครับยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรแต่ว่าก็คือตอนนี้น้ำที่ท่วมอยู่ในพื้นที่ราบเนี่ยเนื่องมาจากรอระบายลงไปในคลองนาทวีนะครับนั้นสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยความรุนแรงเราถือว่ายังไม่รุนแรงนะครับแต่ว่าประชาชนก็เริ่มมีความเสียหายเริ่มมีความเดือดร้อนในการสัญจรแล้วก็บ้านน้ำเข้าไปท่วมในบ้านนะครับส่วนจุดอพยพนะครับจุดอพยพที่จะต้องอพยพตอนนี้เนี่ยทางท้องถิ่นนะครับทางท้องถิ่นกับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังเข้าไปดูหลายจุดอยู่ตอนนี้คาดว่าจะอพยพพี่น้องประชาชนออกจากบ้านมาตั้งอยู่ที่ศูนย์ของท้องถิ่นเนี่ยประมาณสามจุดนะครับสามจุดตอนนี้ หน่วยต่างๆนะครับหน่วยทหารหน่วยตำรวจตชดอาสาสมัครนะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยมาตั้งศูนย์กันอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอนาทวีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยถือว่ามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสถานการณ์ที่จะต้องลงไปช่วยเฉพาะจุดเนี่ยตอนนี้ รายงานเข้ามาแล้วออกได้ตลอดครับ
สำหรับการเดินทางในอำเภอนาทวีช่วงนี้เนี่ยมีน้ำท่วมบนผิวจราจรถนนสายหลักนะคะก็คือถนนสายสี่สองค่ะช่วงบ้านพลีแล้วก็บริเวณบิ๊กซีนาทวีระยะทางเนี่ยราวสองกิโลค่ะก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยใช้ได้แค่เลนเดียวส่วนถนนเส้นสี่ศูนย์แปดแล้วก็เส้นจากสี่แยกวังโต้มุ่งหน้าไปสู่ด่านศุลกากรบานประกอบเรียกว่าเนี่ยยังสามารถสัญจรได้นะคะแต่ว่ามีบางช่วงที่มีน้ำท่วมซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.นาทวีแล้วก็สภ.สะทอนประจำจุดน้ำท่วมทุกจุดเพื่อจะอำนวยความสะดวกแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นทางด้านนายสุริยาลักษณะเลขาประชาชนในพื้นที่หมู่ซีเทศบาลตำบลนาทวีบอกว่าวันก่อนเนี่ยคือฝนตก
อืม ค่ะ อืม
หนักมากนะคะทำให้ระดับน้ำเนี่ยขึ้นมาเร็วบ้านของตัวเองเนี่ยอยู่ติดกับถนนเส้นหลักเส้นใหญ่และน้ำก็แค่อีข้าวเรื่นแล้วก็เลยต้องหาอุปกรณ์ท่าที่มีเนี่ยเอามากันน้ำไปก่อนแล้วก็อยากจะให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเวลาสัญจรผ่านบนเส้นหลักพนันเนี่ย
ค่ะ
ให้ระมัดระวังขับไม่เร็วนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยบนถนนเนี่ยมันจะทะลักเข้าไปในบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมทางซ่องฟังได้ค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้นะครับมันก็ตก กระปิดกระปอยคือตกยังไม่หนักมากแต่พอมันหนักมากเมื่อคืนช่วงประมาณสัก ทุ่มกว่าๆก็ ก็เริ่มทยอยตกลงมาตกลงมาตกลงมาเรื่อยๆจนก็ทั้งคืนนะครับเมื่อคืนตกลงมาตอนเช้าที่น้ำบนถนนนี้ยังไม่มี ยังยังยังไม่มีนี่น้ำน้ำเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆเองครับตรงนี้ แล้วก็ช่วยหาอะไรที่หาได้วัสดุก็มาขุดทรายขุดดินเนี่ยครับปิดกั้นเพราะไม่ได้เตรียมกระสอบทรายอะไรไว้เพราะว่าคิดว่าคงจะยัง ต้องเฝ้าระวังอยู่ครับ พอดีก็มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยในบ้านครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอความกรุณาของเรื่องรถวิ่งนะครับ รถบางคนเข้ามาดูน้ำแต่ว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาน้ำเขา เข้าไปทำลายสิ่งของที่อยู่ในบ้านนะครับเนี่ยเขาพยายามเรามีแผงกั้นไว้
พันผือมารือค่ะก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยติดตามสถานการณ์สภาพอากาศแล้วก็ประกาศจากทางอำเภออย่างใกล้ชิดนะหากพื้นที่ไหนพบเห็นเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะต้องการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงพี่โอก็หรือว่าต้องการอพยพค่ะหากเกิดเหตุจำเป็นก็ขอให้แจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนในพื้นที่ในท้องถิ่นนั้นทันทีนะหรือว่าแจ้งมาโดยตรงค่ะที่กลุ่มงานความมั่นคงศูนย์
อืม
เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่งได้เช่นเดียวกันค่ะ
นั่นเป็นในพื้นที่ของนาทวีนะคะหลายจุดก็น้ำท่วมนะคะทางผิวถนนแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนมีการตั้งศูนย์อพยพเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครมีเหตุจำเป็นก็ไปขอความช่วยเหลือได้
อืม ค่ะ ถูกต้อง
เบอร์โทรกลุ่มงานความมั่นคงศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะคะ